มีคนคนหนึ่งที่โทรไปเมื่อไหร่ก็รับ ส่งข้อความไปเมื่อไหร่ก็ตอบ ต้องการเมื่อไหร่ก็จะอยู่ตรงนั้นเสมอ ถ้ามีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตอย่าปล่อยปละละเลยนะครับ อย่าทำพลาดเหมือนที่หลาย ๆ คนเคยทำพลาดตรงที่กว่าจะเห็นคุณค่า ก็สายไปแล้วก็เสียเขาไปแล้ว อย่าให้มันเป็นแบบนั้นเลย อย่าให้ต้องเสียคนดีๆไป การที่เราสามารถฝากใจให้ใครคนหนึ่งได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ การที่เขาทำให้เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกอุ่นใจว่ายังไงก็มีเขาอยู่เสมอ มันไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นง่าย หรือว่าเขามีเวลาว่างมาก เขาไม่มีเพื่อน เขาไม่มีสังคม เขาไม่มีใครเลย มันไม่ใช่เลย แต่มันแปลว่าเขาให้ความสำคัญกับเรา ถึงแม้ว่าเขาจะยุ่ง เขาก็จัดหาจัดสรรเวลาให้เราเสมอ คนคนนี้ควรจะมีที่พิเศษอยู่ในใจเรา คิดดูว่าถ้าวันหนึ่งคนดีๆแบบเนี้ยเขาหันหลังให้เรา วันนั้นมันจะเจ็บปวดแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้ายังมีโอกาส ถ้ายังมีคนคนนั้นอยู่ รักเธอให้มากๆ รักเธอให้หมดหัวใจ
สิงหากำลังจะผ่านไป กันยากำลังจะเข้ามา ใกล้จะสิ้นปีแล้ว เงินในบัญชีมีไม่ถึงห้าร้อยเลย จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ขอกินไว้ก่อน บ๊ายบาย